สวัสดีครับ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ channel หมีเทพซ่า ตอนนี้คุณอยู่กับผมหมีบะครับ พบกันอีกครั้งกับเกม Pokemon Unite ครับ ก็เช่นเคยครับ วันนี้เราก็มาเล่นกัน 3 คนนะครับ เอาละ ก็ทักทายเพื่อนๆหน่อยครับ
สวัสดีครับมีแบงค์ครับ
สวัสดีครับเจครับจาก3G Gamer ครับพบกันอีกเช่นเคยครับ
ครับ โอเค ก็น่าจะรู้จักกันหมดแล้วนะครับ เพราะนั้นเราก็เริ่มกันเลยครับ
โอเค let's go
เดี๋ยววันนี้จะเล่นฟูชิกิ บานะนะ
ไปฝึกมาแล้วเหรอ
ไปลองเล่นมาตาสองตา
โดนใจจริงๆเลยเนี่ย เป็นการเล่นที่ <laughs> สบายสบาย โอ้โหดูแต่ละคนละอื้อหือสบายใจละเลือกเลนไหนไปเลนล่างแล้วกัน และคอมเมนต์อย่างนี้ไปก็ได้ แปลว่าป่านี้เราเป็น ตัวนี้ชัดเจนสินะ มีป่ามีแท้งละ
อืม
อืม
ลูคาริโอควรเข้าป่า
ได้อยู่ สักพักลูคาริโอเข้าเลน
แต่ถ้าไม่เข้าเดี๋ยวผมเข้าเอง
อืม มีคาแมนแทงด้วย
ถ้า ไม่เป็นไรครับถ้าโลคาริโอไม่เข้าเดี๋ยวผมเข้าเอง ผมก็ได้อยู่
<laughs> อันนี้บาบาซอใส่ชุดเลยเหรอเนี่ยมีแว่นกันลมอีก
เออ ชุดมันแจกไง
ชุดฟรี ตอนนี้โปเกมอนยังเข้ามาน้อยนะเนี่ย ไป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 
โหไปล่างกันหมดเลยว่ะ
เอ้ยอะไรวะเนี่ย
โอ้
แล้วกูไปบนก็ได้วะลงล่างกันหมดเลย คืออะไรวะ
<laughs> ช่วย โอ้โหปวดหัวเลยผม
ดูท่าจะปวดหัวแล้วเกมนี้
เจเข้าป่าได้ไหม
ได้ครับได้ครับเชิญมาเลยครับ
อืม
เชิญขึ้นมาเลย
โอ้โห อ่านบ้างวะเนี่ยว่าขอไปล่าง
อืม
เขาอ่านว่าเราต้องการไปออล่างหรือเปล่า
เออไปออล่าง
<laughs>
นี่แท็บแท็บ พิกาปิกา
โอ้ย
ไล่ไล่กดฮิวให้
อืม
กลับไปตีมอนก่อนตีมอนก่อน
มี มีสตันกับจับอ่ะสองตัวเนี้ยอันตรายว่ะ
อืม
เจออะไรครับข้างบน
ตอนนี้ก็ ฟาร์มก่อนฟาร์มก่อน มีปิกาจูแล้วก็มีไอตัวปูที่เป็นหินเนี่ยเอ้ยเอาพึ่งก่อนเอาพึ่งก่อนมาเอาพึ่ง
กำลังไป
โอ้โหมาเป็นหินเลย
เดี๋ยวขึ้นไปแก๊งครับทันไหมเนี่ย
ได้ป่ะเมื่อกี้
ไม่ได้ฆ่านะ
ถอยเลยถอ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 ยไม่ทันละไม่ทันละ
ฆ่าไม่ได้
หลบหลบป่านะหลบหลบหลบอยู่ในป่ารอเติมนะ
เออหลบไปในป่าเราเติมให้
ถ้าแหลมมาเดี๋ยวทำครับ
น่าจะแหลมอยู่ละ
คีปเจอผม คีปหาย ไม่ดีแล้ว
ไม่เป็นไรไม่เป็นไรเรา ยึด
ไม่อะไรผมมีบัฟเอาเลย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 ปูแหลม
เอาเลยอ่ะ อืมป
เย็นทุกก้น
ู เต็มทุกก้อน
ปูนิ่มนะครับ ปูนิ่มไปเลย
ดัง
ดังเลยครับดังเลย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 
ดัง
กันด้วยครับดังดังแล้วกันผมด้วย
นี่ดังดัง
ผมจะดัง
กันอยู่
ไล่อยู่ไล่อยู่เอ้ย
โอเคขอบคุณครับดังแล้วข้างหลังมา
ลิงมาถอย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 เลย
เซราโอล่า
ถอยยาวครับถอยยาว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 หมดแล้ว
ถอยเลยถอย ถอยถอยยามเลยถอยยามเลยโยม มี skill อะไรไหมมี skill อะไรไหม
มีดูดเลือด
skill ช่วยอยู่ติด stun อยู่
มีดูดเลือด
ปิกาจูปิกปิก้าปิก้า กดฮิวละ
อ้าวสวนครับสวน
สวนสวน
สวนสวนสวนเลย ปู
ถอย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 ก่อนถอยก่อนถอยก่อน
ดูดเลือดมัน
ไปครับหล่นไป
ดูดเลือด
นี่ไงนี่ไงเปิดเกาะแล้วเปิดเกาะฮิวแล้ว
อ้าวอ้าวตาย
อ้าวตายเฉย
อ้าว
อ้าวเลย
ตายเฉย
อ้าวอ้าวไม่เปรี้ยวสิหนู
เปิดเกาะเปิดเกาะฮิวเปิดเกาะฮิวอืมอืม
ถอยก่อนครับไม่
ดัง
ถอยก่อนถอย
น่าไหวแล้วเลือดน่าจะหมดแล้ว
ดูดเลือด
เออถอยก่อนไม่ไหวละถอยก่อน เปิดเกาะฮิวอือหือเฮ้ยถอยเถอะ ไม่ไหวว่ะ
ถอยดีกว่า
ไม่มี skill ช่วยแล้ว
เออเออหนีหนีหนีเลย
กูดาว skill หมดแล้ว
มันมี
ถอยเลยเจถอยเลยถอย
skill หยุดเยอะ เดินไม่ออก
ไม่ไหว
ไปคนละผล
เดี๋ยวโลตอมเกิดแล้วนะเดี๋ยวรีบเคลียร์นะฮะแล้วเดี๋ยว
เดี๋ยวรีบเคลียร์เดี๋ยวเคลียร์
ดีไม่ดีเดี๋ยวได้ต่อโลตอมด้วย
ข้างล่างยังไอ้นี่อยู่
เยอะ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 
นี่ไล่ก่อนไง
แน่นมาก
กล้าอย่างนั้นก็เอาสิ
อ้าว
โดดจะโดดอย่างนั้น
แน่น แหลมคนเดียวแหลม
แน่น
แหลม แหลมเหรอ
นี่ไงปิก้าปิก้า
เอาพี่ก้าก่อนเอาพี่ก้าก่อนพี่ก้าก่อน
ปิก้าปิก้า
ไม่ทันแล้วไม่ทันแล้วถอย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 ดังเลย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 
โอ้ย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 ดังไม่ได้ดังไม่ได้
ดังละ
มัน skill พื้น
กันผมหน่อยกันผมหน่อยโอเค
นี่ไง
โลตอนต่อเลย
ไว้
กลับไปเอาโลตอม
โลตอนโลตอนโล นี่ไง ข้างบนเละแล้ว
ได้โรตอมนะครับ
กดฮิวละ
ต่อเลยต่อเลย ดัน
ตาย
โอ้โห
ต่อดันต่อดันต่อดันต่อมี
โดดเข้ามา
ulti มีติ
โดดเข้ามาแล้วนิ่งเลย ปิก้าปิก้า
อ้าวอ้าวแตกแตกยับเยินนะยับเยินนะบอกก่อน
แตก แตก
ดังเลยอย่างนี้
เอ้ยเดี๋ยวรอตอนก่อนดีกว่า
รอ โรตอมก่อนครับ
เปิดเกาะฮิวละ
อืม
ทำอะไรของเขา
รอ
<chuckles> ต้องถามเลยว่าทำอะไรของเขา
ให้โรตอมเข้าฮอตก่อน
เออ
อุ้ยถอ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 ย ถอยถอยให้โรตอมเข้า
โปรตอนเข้าไปแล้วแต่ตอนนี้เราจะบวกกับ
ยัง โรตอมเข้าเออโอเคเข้าแล้วเข้าแล้ว
เราจะบวกครับ เราจะบวกจริงเหรอเนี่ย
ไม่ไหวครับน่าจะต้องถอย
อืมไม่รู้ว่ะ
ดูทรงแล้ว
อ้าวได้
แต่ได้ประสบหนึ่ง เอาจนได้เฮ้ยถอยเถอะกลับบ้านฮิว กลับบ้านฮิวเหอะเหี้ย
ไปดังเลนล่างก็ได้ไหม
ไปไป
เฮ้ยกลับก่อนครับหมดเลือดแล้วเลือดหมดแล้ว
ไปช่วยเลนล่างอยู่ไปช่วยเลนล่างอยู่
ต้องกลับบ้านหนีแล้วไม่ไหว ผมขำนะเมื่อกี้ขำจริงนะ
ฝั่งนู้นเป็นคาแม็กไปแล้ว
โอ้โห ยับเยินนี่เป็นคาแม็กอะ
เฮ้ยเป็นบาร์นะเหมือนกัน
อ้าวอ้าวอ้าว
อ้าว
อ้าว
นี่ไง
อ้าว อ้าว พลิกนะลิ้นพลิกนะบอกให้ นะจ๊ะ
นี่ไง
นะจ๊ะนะจ๊ะอ้าวดัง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 ช่วยดัง
ดัง ดัง
แตก
เปิดเกาะแล้วเปิดเกาะแล้ว
อ้าวอ้าวปู
อ้าวอ้าวอ้าวป้อมหายป้อมหายงง
ปู ปู ปูป้อมไอ้ปู
งง เฮ้ยปูกล้องป้อมหาย เปิดเกาะละ
ป้อมแตกปู
สโลว์
เอาต่อครับ
อ้าว
อ้าวดันครับเกมยาวครับ
ยาว
ดันต่อฮะ
เปิดเกาะละอืม
ไม่
ไม่งั้นไล่เลย
มีแต้มดังแล้วนะไม่มีแต้ม
ไม่มีแต้ม
โอ้ยโอ้ย
ดังแล้วนะ
ไม่มีแต้มกลับไหม
ถอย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 ไม่มีแต้มครับ
กลับเถอะ กลับ กลับเถอะฮิวละ
อืม
เล่นบอลเนียนเลยครับ
อ้าว
ข้างบนมีโลตอมไปเอาก่อนไหม
ไปเอาโรตอมก่อน
ไปเดี๋ยว เราย้ายไปเอาโลตอม เคลียร์โลตอม
เจอคนในป่าก็ล่อมันเลย เออเอาโรตอมเลยก็ได้นะเพราะว่าคนแม่งไปข้างล่างหมดเลย
เฮ้ยมันตีโลตอมอยู่
อ้าว
อ้าวหวานดิหวานดิ
หวานขอแล้วกันนะ
ดิขอ
ขอคนด้วยแล้วกัน
เลยเลย
<laughs> ไปไป
ขอคนด้วยแล้วกัน้
ครับโอ แจกโล
ซิ่ง
โอ้
ตอมครับ
โดนร้านโลตอมอ่ะ
ตีโลตอมให้ โอ้ตีโลตอมให้ด้วยขอบคุณครับ
อืมสบายเลยอย่างเงี้ย
โอ้สบายจริงๆ
โอ้โห
โอ้
เปิดเกาะอืมอืมอืมเออตาย
ปูก็ปูดิปูก็ปูมาดิมาดิครับก็มาดิครับ
ตายคาป้อม โอ้ยเจ็บเหมือนกันแล้วเนี่ย
เจ็บเจ็บเจ็บ
โลตอมเข้าแล้วโลตอมเข้าแล้วดังดังดัง
ดัง
นะ
โอ้โห
<laughs> ไม่มีแต้มเลย
เฮ้ยเหลือ8 แต้ม ฟาไปดังฟาไปดังไปฟาไปดังไอ้8
เดี๋ยวเขา
แต้มเอง
โอ้โหจะเอาจากไหนวะ
ยังไม่ไปเก็บเงิน
ไปไปไป อ่า
เฮ้ยปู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 เล่นบอล
โอ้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 
ปู โอ้
ไม่ไหวว่ะ
ไม่โดนถอยเลยครับถอยเลยถอยเลยหนัก
อ่ะฮิวให้ละอ่ะ
หนักแล้ว
อ้าวเลือดเรามีกันทั้งนั้นเลยอ่ะ
ไม่เพิ่งฮิวให้เมื่อกี้
ดูดเลือดตัวนี้ก่อน
เออ
โอ้
เตรียมให้พร้อมก่อน
นี่ไง
อ้าวมาแล้วครับปูเข้าครับปูแหลม
ดูดเลือดปู
ปูอยากโดนครับปูอยากโดนครับ
ดูดเลือดปู <laughs> ดูดตอนเลือด
โอ้ปูแตกครับ
<chuckles> ป้าป้าลิงลิงลิงจักจักเป็นไงกลางเกาะอืมอืม
อ้าว อ้าวอ้าว อ้าว
ตายคาป้อม
อ้าว ดัง
อ่ะดัก
ดัง
ดิครับรออะไร
ดังเรียบร้อย
โอ
แตก
เฮ้ย้ บ้านดูบ้านด้วยดูบ้านด้วยข้างล่างไปยันบ้านแล้ว
ถอยกลับเลยวับกลับเลยวับกลับเลย
วาร์ปกลับแล้ว
เบสกับเบสกับเบสกับเบส ไม่ไรครับป้อมเราได้เปรียบอยู่
ตู้มมาแล้วอะไรไม่รู้ คาแม็กคาแม็ก
อ้าว
คาแม็กคาแม็กเป็นคาที่ปะเนี่ยคาแม็กคาที่ปะเนี่ย
เอ้า คาเมกจะเป็น
คาที่ดิ <chuckles> คาแม็กคาที่เอ้ยเต่าเต่าโอ้โหเมื่อกี้เพิ่งตีเต่าตายไป
โอ้ โห เพื่อนไล่พิกาชูอยู่โอ้เรียบร้อย
หิวแล้ว
ปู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 โอ้โห
ปู
โอ้โหน้องปู
โอ้โหปูเป็นน้ำเลยว่ะ
ปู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 
ปูปู ปูปูจริงๆครับปูเลย
กลางเกาะฮิวอื้อหือนี่ครับป้อมก็ใช่ว่าจะปลอดภัย
กอดเพื่อน กอดเพื่อนนี่ครับ เอาไปไปเพื่อนเพื่อน
กลาง เอ้ยคิดอะไรไม่ออกกูดังก่อนนะ
ดังเลยดังเลย
โอ้ยแตก แตกแล้วแตกแล้ว อืมอืมฮิวอืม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 
โอ้หมดครับ
กลางเกาะฮิว
โอ้โห
อ้าวโอ้โห <laughs> โอ้โหไม่ต้องสืบอ่ะ
โอ้ โอ้ฝั่งนู้นกดยอมเลยอ่ะ
<coughs>
นู้นบอกไม่เล่นต่อแล้วโอ้
<laughs> โอ้โหยอมนะครับ
ยอมไปแล้วครับ โอ้ย
กดยับ
กดยับอ่ะ <chuckles>
หลุดเลนบนเลนเดียวนี่ยับเยินเลยฮะ
เราทำมาเพื่อสิ่งนี้ <chuckles>
อ่ะก็ ขำๆครับตานี้ นะ
เรียกว่าซ้อมมือก่อน
เกมเร็วครับเกมเร็วเกม
อาจจะไม่ขำอย่างนี้ทุกตาก็ได้นะ
อ่า
เรียกว่าซ้อมมือซ้อมมือ
อ่ะ
<chuckles>
โอเคครับต่อเลย
โอเคต่ออีกเกมเลย
สักครู่นะฮะ
โอ้บวกหนักจริงๆ
เออบวกกันไม่หยุดอ่ะ
แล้วอัพ skill ไอ้นี่มาไงไอ้ดูดเลือดอ่ะ คือเห็นเลือดน้อยๆอย่างนั้นอ่ะสุดท้ายมันดูดเลือด
อืม
<laughs> โดดยับเยินเลยฮะ
มีฮิวมีโล่อย่างเงี้ย
จัด ให้เต็มเต็มอะ ทั้งฮิวทั้งสร้างเกาะลุยอย่างเดียวอ่ะเห็นจะตายนี่แบบ
โดน โดน อะไรนะมีฮิวมีฮิวมีเลือดอีกตัวหนึ่งเป็น damage พร้อม
อย่าวิ่งตามส่งๆนะตายไม่รู้ตัว <chuckles>
ตายยับเยินฮะ
อืม แล้วก็ขอลงข้างล่างนะครับ เฮ้ยทีมก็โอเคอยู่นะตาเนี่ยมีคนป่าแน่ๆละ
เฮ้ยเซราโอล่า
เออเซราโอล่าน่าจะลงป่า พร้อมครับ คาโมแลตอ๋อ แบงค์ supporter special attack ตีเป็นเวทนะครับ โอเคเป็นงานละ สรุปจะไปไหนแน่ เซราโอล่าเนี่ย
นั่นไงเซราโอล่าขอปากไง
ขอปาดนะ
งั้นเจก็ต้องเลนบนเนาะ
ได้ครับ
เอ้ยสูสีมาตาเนี้ย
เลนบนไปกับนกน่าจะกดได้ไหมตีไกลทั้งคู่
อืม
โหฝั่งนู้นมีแท้งว่ะ แท้งสองเลย
เดี๋ยวก็เรายื้อดีกว่า เรามีนกเป็ดน้ำด้วย เอา skill เวทอัดอยู่
เป็ดน้ำนี่มี slow เหมือน ไปกับแกะนี่อิ่มๆเลยนะ
ตาเนี้ยอาจจะวัดกันที่ว่าเซราโอล่าใครเกิดก่อน
ใช่
โอ้แต่ถ้าคาแม็กเขาเกิดก็ไม่ <laughs>
ต้องลองดู
ผมก็ยังหวั่นๆอยู่เหมือนคาแม็ก
ฝั่งนู้นแทงสองเลยนะเว้ย
<laughs> ไม่
หนาสัตว์อะ
เฮ้ยไม่เป็นไรมีดูดเลือด
มี ผมนี่แถวหลังอย่างเดียวผมก็กลัวเหมือนกัน
<laughs> เออ
ก็
ก็พยายามอย่าโดน
เออ
เมื่อกี้ก็สองตัวนี้
ล้วงแล้วกัน
ผมนัวไม่ได้
เหมือนกันนะแต่ดูดเลือดก็เพลินอ่ะ
อืม
ผมก็นัวเต็มกันได้นะครับ
โอเค ไปละ
ผมอ่า
ปึ๊บ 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 อืม เฮ้ย ตอนนี้ถือว่ายังเงียบเนี่ย เฮ้ย ข้างบนบวกกันยับเลยเหรอ ไล่
บวกครับบวกครับไล่ไล่
หวดเลย
โอ้
อ้าว เฮ้ย ไม่เป็นไร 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 โอ
โห
้ กดฮิว
ปูมันสตันได้
อืม โอ้โห เอาหน้าไปรับเลยเนี่ย
ไม่เห็นไงว่ามันใช้
กินผลไม้ก่อนนะได้ หรือจะรีเจนวะ
ไม่เป็นไรไม่เป็นไร
โอ้
เฮ้ยฝั่งนู้น
เซราโอล่ามาแล้ว อ้าวอ้าวเซราโอล่าแล้ว
skill ดีอยู่นะ
เฮ้ยโอ้โห
เรียบร้อยโอ้ยเซ
ตายว่ะ
ราโอล่ามาเติมว่ะ ชิบหายแล้ว โอ้โหสวยสวยครับ
ปูมา ฝั่ง ปูฝั่งนู้นมันดัก stun ดีว่ะ
ใช่
นี่ไงขอสักนิดสักหน่อยก็ยังดี
คือโดนมันสตันเล่นไม่ออกเลยเมื่อกี้
เออ นี่ไง
โอ้โห
หน้าด้าน ยังได้อยู่ ไม่รู้ว่าตีคีปอย่างเดียวตอนเนี้ย
อืม
แย่งก่อน อ้าว เฮ้ย หายไปไหนวะ
เซ
อืม
ราโอล่าช่วยแก๊งดีมากเลยครับ ทำดีฮะ แก๊งเมื่อกี้เก็บสองเลยเซราล่า
เฮ้ย
แบ็ค
มาตัวเดียว
มาเปลี่ยนร่างแล้วเหมือนกัน
มา
มีกิกาเดนละ
มากิกาเดนมาจัดมาฮะ
เฮ้ยเอาตรงนี้ก่อน
เฮ้ย เฮ้ยข้างล่างข้างล่าง มีคนมาแล้วมีคนมามีคนจะเอาเราต้องเปิดประเด็นละ
อ่ะเซราโอล่ามา
เออนี่ต้องได้แล้วตรงเนี้ยเก็บสองเก็บ
อู
นี่ไง
สอง้ เก็บสองแล้วดังเจ็บดิดังโอ้ยเป็ดน้ำมาว่ะกดฮิวก่อนแล้วไม่รู้เรื่อง
ดัง ดูดเลือด
เราบวกในป้อมยังไม่ค่อยไหวนะ
อ้าวเรียบร้อย
ถอยมาสิเพื่อน
ไม่เป็นไรดังไปละ
พร้อมพร้อมพร้อมบวกต่อแล้วตอนนี้
ต่อกับโลตอมจะมาแล้วนะ
เดี๋ยวขอเคลียร์ตรงกลางก่อน โอ้ เปรียวนี่ไงเอาพึ่งเอาพึ่งเอาพึ่งพึ่ง
ต้องเอาต้องเอา
คือพี่เขาเปิดอย่างนั้นเราก็ต้องเอา โอเคดัง เอาเฮ้ยจะแตกแล้วไม่ต้อง
เออ
เอาเต่าเลย
ใช่
เฮ้ยเป็นงานว่ะเซราโอล่าข้างเราเนี่ย
เซราโอล่าเป็นงาน
ขิงสัตว์อะ
โอเค
โอเค ไปช่วยบนเลยดีกว่ามั้ง
ไปดิแปลโลตอม
อืม โอ้โหบัฟกูเต็มตัวเลย
อืม
<laughs> มาแล้วจ้า เปิดเกาะก่อนเลยคิดอะไรไม่ออกเปิดเกาะอืมอืมอืม
อ่ะดักปล่อยดังก่อน อ้าวดังแล้วไปเอาโลตอมครับถอยไปเอาโลตอม
อืม
แต่ข้างล่างนี่ ลุมไอ้นี่ของเราไม่เป็นไร
ไม่เป็นไร
มาแล้ว
เราได้โลตอมแล้ว
นี่ไง
เซราซ่าแหลม
นี่ไงอยู่ๆก็ตาย
แหลมตัวเดียวเรียบร้อยตายฟรี
<laughs>
ใครมีแต้มดังเลย กันให้อยู่
มีนี่ไง33แต้มเป็นไงเปิดอันติด้วยบิน
โอ้โห ไล่ลึกมากเลยอ่ะ
เออไล่ยัน
ไม่ไหวละถอยดีกว่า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 กลับบ้านดีกว่ากลับบ้านดีกว่า
แถวสองอ่ะ ไล่ยันแถวสองอ่ะ
โหโหเพื่อนโดนหนักว่ะพี่ผายอันนี้
โอ้โหอย่าว่าเพื่อนอย่าเพื่อนอย่าว่าแต่เพื่อนเลยกูก็โดนหนัก
เชี่ยโอ้โห
โดน
ไปแล้วหนีแล้ว
กอดว่ะ
เกิดอะไรขึ้นวะโดนทิ้งไว้เฉยเลย
โดนอันตีไง
โดนนัวครับโดนนัวเมื่อกี้โดนจังหวะโดนนัวพอดี
เมื่อกี้ก็กดอันติเหมือนกัน
อืม
โอ้เมื่อกี้จังหวะโดนเข้าฮอตพอดีครับนัวพอดี
ก็
เฮ้ย
มีอันติเหมือนกันไงเลยกล้าบวกไง
แย่เลย
เดี๋ยวเอาไงว่าจะเข้าบนเหรอหรือว่าจะไปล่าง
คนเยอะไปว่ะ
เข้าบนก่อนก็ได้ ไล่คนก่อนก็ได้ไปไล่คนก่อน กำลังไปนะ
เซราโอล่าเขาบวกว่ะ
วิ โอ้โหไม่ใช่บวกธรรมดานะ
ulti แล้วต่อไม่ทันใช่ไหมเมื่อกี้
อืม
เลือดหมดก่อน เต่าเกิดนะ
เต่าเกิด
เฮ้ย
อ้าวไอ้เหี้ยดิไอ้เหี้ยไอ้เหี้ยอยู่ๆก็โดดลงมาที่ป้อมแตกโอ้โห
อ้าว อ้าวเหมือนกันเลย
โอ้ยเจ็บ
แตก
บอกเลยว่าเจ็บ
โอ้ เอาเรื่องอยู่ ได้อยู่โอ้เป็นน้ำเป็นน้ำเป็นน้ำต้องเอาแล้วล่ะ
โอ้โห ตายสามนะ
น้ำต้องถอยแล้วล่ะเป็นน้ำ
<laughs> พวกเราตายกันเกลื่อนละ
โอ้
เซราโอล่าเดินฝ่าเข้าไปนู่นเลยอ่ะ
ตายสาม
มันไม่ได้อยู่กับเราไปมันเดินเข้าไปป้อม
เฮ้ยเอาเต่าไปเอา
ใช่ใช่ใช่ลงไป
ในอ่ะ
เออไปเอา
เอาเต่านะ
เราไปเอาเต่าดีกว่าทำงาน
เราไปดึงเต่าให้เขา
ทำงาน
แล้วเดี๋ยวเรากลับไปดึงโลตอม
ทำงานของเขา อืม
เฮ้ยคาแม็กดึงอยู่โอ้โห แย่งเต่ามันไอ้มันได้เต่าไปแล้ว
ไม่ได้
แย่งมันไม่ได้ว่ะ
โอ้
โอ้โหเฮ้ยถอยถอยเถอะส้นตีนมาแล้ว
โอ้โดน
ไม่รู้จะหนีไงวะ
โดนเต่าหมุน
มันกดถ้าไม่ตายใส่เราเลยไง
อืม
ใช่เมื่อกี้โดนหมุนเลยเรียบร้อยเลยผม แย่เลย
โอ้ยกอดป้อมแล้ว
มันได้เต่าไปก่อน
อืม
ใช่ครับเสียเปรียบตอนเขาได้เต่า
นี่ไงกูก็เปิดอันติได้วัดสมอด โอ้โหกลิ้งอ่ะคามโอ้ยคาแม็กกิ้ง
แม็กกิ้งครับ แตก
กิ้ง
แตกแล้ว
นี่ไง แตกเปล่า
แต่
แตก
ไปดังได้ไหม
เอาไงต่อวะ
เป็ดไปนัง
น่าจะ
อาเป็ดกับ
ต้องพา
ต้องไป
ไอ้
ต้องพ
ดังอ่ะเซรา
นั่นไปดัง
า
โอล่ามี40แต้มอ่ะ
ใช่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 
เออแต่ว่าแต่40เลยเป็ดน้ำเรามีเยอะเลยอะ
เป็ดก็ยี่ครับโอ้โห ถ้าดังอย่างนี้ดังไม่ได้ครับถอยเลย
เออ โอ้ยโดนวงแดง
มันคาวงอ่ะมันไม่ไหว
อืม
เขารู้ว่าเราจะ
ตัวอะไรนะที่เปิดอันติวงกว้างมากเลย
คาแม็กครับคาแม็กกว้างอยู่
แล้วแม่งยิงเรื่อย
ไฮโดรปั๊มเขาแรง ใช่ใช่ไฮโดรปั๊มเขาแรง
ๆโอ้ยขอกอดป้อมก่อน
โอ้ อืม
<chuckles>
แม่งแดดไปแดดกลับ
เกือบแย่เหมือนกันนะเมื่อกี้
น่ารำคาญมากเซราโอล่า
รอเต่าดีกว่า เซราล่าแม่งรอโดดแล้วเนี่ย
เนี่ยแล้วประเด็นคือมันโดดไปโดดกลับอ่ะดิ
เออ
ระวังระวังครับอ้าวหายปู
นี่ไง
กั้นเซราล่ากลับไม่ได้
โดดไปโดดกลับ
ปูกั้นเซราล่ากลับไม่ได้
<chuckles> นี่กลับไปแล้วกลับบ่อเลยอ่ะ
ปู กั้น โอ้ปูกั้นปูกั้นพลาดนิดเดียวเรียบร้อยเลย
โอ้ โอ้ยกูโดนครับ
แต่ก็โดนปูสตันตายอยู่ดีว่ะ
โอ้โห
คือเกมนี้โดนปูสตันไปเยอะเนี่ย
อ่าปูสตันเก่งอยู่
ปูเล่นดีอยู่ครับ
โอ้โหไม่รอดว่ะ
ไม่เถียงเรื่องปูเล่นดี
โอ้
อืมให้ทันเดอร์เกิดว่ะทันเดอร์มีคนตีทันเดอร์อยู่ต้องเราต้องไปเอาทันเดอร์แล้ว
ต่อทันเดอร์ได้ไหมเข้าไปช่วยเอาทันเดอร์
ไปดิ
อืมเอาจะทันหรือเปล่าเอ้ย
อ้าวได้แย่งทันเดอร์เขาได้
ได้
เออเซราโอล่าเราได้นี่
ไปครับไปดังเลยล่าง พาผมไปดังหน่อยแต้มผม50
ไม่มันจะไปดังกลางตรงไปเลนกลาง
โอเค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 เลนกลาง
เออ
เออ
ไปก็ได้
เลนไหนก็ได้ทั้งนั้นตอนเนี้ย
โอ้ ไม่น่าเข้าไหวแล้วครับเยอะเยอะผมถอยแล้วนะ
อืม
อืม
ก็เมื่อกี้เห็นเซราโอล่าเดินมานึกว่าจะเอา
คาแม็กไล่ผมหนักมากเลย
1 นาทีนี้ก็ระวังอย่าให้เขาดังได้ก็น่าจะชนะอยู่นะ
โอ้โห
โอ้โห
ถอยก่อนตอนเนี้ยถอยอย่างเดียวละ
จริงๆสกอร์เรานำอยู่อย่าให้เขาดังได้
โอ้โหนิดเดียวเอง เฮ้ย
<laughs>
โดนปาด ผมโดนปาดหน้าเค้กอีกแล้ว แย่จริง
ข้างบนไง ฝั่งนู้นไปติดตามข้างบนเลย
อืม
แต่จำนวนป้อมเราไอ้นี่ดีกว่าเขานะ
ใช่
จำนวนดี
ไม่แต่โอ้โหมันได้เยอะว่ะ
โอ้โหจำนวนป้อม ดีกว่า
ได้100นี่ก็หนักอยู่นะ โอ้โหตายเลย
โอ้ยเจ็บ เจ็บ
ดังทีเดียวดังทีเดียวป้อมแตก
แข็งจัด เออดังที100นี่ก็เจ็บ
อืม เจ็บดิ
เฮ้ยฝั่งเราเหมือนจะทีมไวท์ว่ะโอ้ทีมไวท์ว่ะ
ที่ตายสี่ตายสี่
เซราโอล่าโหดจัด
ยาวเลย
โอ้นำแล้วอ่ะแต่
เซราโอล่ามันเกิด
เขาไม่รอเพื่อนเลย
เฮ้ยเลนล่างเรา
เขาไม่รอ
เนี่ย
โดนว่ะ เราโดนแอบดังว่ะ
ไม่เป็นไร ไม่ทันหรอก ขนาดเรายังไปไม่ทันเลย เออดัง
มากันคนดังอยู่เลนล่าง
<laughs> นี่เป็นไงล่ะฮะ
โอ้โหสุดยอด
ได้อยู่
ไอ้คาแม็กแม่งเก่งจริงเลยกับนกเป็กน้ำเลยสองตัวเนี้ย ฝั่งนู้นเนี่ยแบบโอ้โหแบบลง skill แบบหายวืบเลย
ตอนนี้ก็ไม่แปลกใจถ้า MVP จะเป็นเซราโอล่าคือจริงๆมันแทบจะวัดกันว่าเซราโอล่าฝั่งไหนเกิด
ใช่ อืม
ส่วนที่เหลือสกอร์คนอื่นก็กลางๆ
เป็นตัวประกอบ โอเคจบแล้ว
อ่ะโอเคครับ ก็เหมือนเดิมครับ ก็วันละ2แมตช์เนาะ <laughs> โอเคครับ
เพื่อสุขภาพที่ดีครับไม่เครียด
โอเคขำๆนะครับ ก็ขอบคุณเพื่อนๆที่ติดตามรับชมนะครับ เอาไว้เจอกันใหม่ part หน้านะครับสำหรับวันนี้ก็ขอตัวลาไปก่อนขอให้ทุกคนหลับฝันดีฝันเห็นมีกันทุกคนนะครับสวัสดีครับ
ครับบ๊ายบาย
สวัสดีครับ